สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันศุกร์ที่ ห้า กันยายนนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้คลิปที่หนึ่งของวันนี้นะ วันนี้น่าจะมี สอง คลิปนะครับนะ ก็คลิปที่หนึ่งของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกม PS2 ลูกค้าหนึ่งรายก่อนนะครับ แล้วก็เกม PS1 ลูกค้าสี่เกมเนี้ยลูกค้าหนึ่งรายนะครับนะ อ่า แล้วเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งเพราะว่ามีลูกค้าสั่งเข้ามาเมื่อคืนนะ เดี๋ยวผมต้อง เคลียร์งาน นะ เอ่อ ก็มีเอ่ออ่าอะไรนะ ลูกค้าในนี้สั่งเข้ามาทางทางหน้าเว็บเออร้าน pro gamer เทพช็อปนะนะครับนะ ตัวนี้ นะครับ ส่วนอันนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ลูกค้าอันเนี้ยเนี่ยที่สั่งอันเนี้ยนะครับ ลูกค้าใช้แต่ ใช้แต่โค้ดส่วนลดเปอร์เซ็นต์นะนี่ อ่า น่าจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะสองร้อยหกสิบสี่ได้ห้าสิบสามเนี่ย แต่จ่ายค่าส่งลูกค้าไม่ยอมใช้โค้ดลดส่งฟรี ถ้าลดมันก็จะลดไปอีกสามสิบแปดบาทเลยนะครับ ทีนี้ก็ที่บอกมัน ลูกค้าสั่งสี่เกมนะ เนี่ยมันเป็นหกสิบหกหมดเลย
広大なるレジェンドラ大陸。
นะครับหกสิบหกบาทหมดเลย นะ แต่ทีนี้มันจะต่างกับ
命の輝きを失う
อันนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้โค้ดส่งฟรีนะครับนะ
その大地。
ที่บอกแผ่นมันละหกสิบหกบาทหมดเลยนะครับ
アステアをはじめとする
ค่าธรรมเนียมมันจะโดน
ろくにんの女神命を
เนี่ยผมจะโดนที่สี่สิบบาท เนี่ยนะครับผมจะให้ดูลูกค้าอีกรายหนึ่งที่สั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะอัดลองเป็นคลิปที่สอง
その恵みにより空は光に
สั่งมาสี่เกมเหมือนกัน
海はきらめきに満ち、
นะครับ นี่แผ่นละหกสิบหกบาทเหมือนกัน
大地は
ยอดมันจะสองร้อยหกสิบสี่เท่ากันนะครับ
緑に包
แต่ค่าธรรมเนียมเนี่ยเห็นนะ รายนี้ผมโดนแค่สามสิบแปดนะครับ อีกรายหนึ่งโดนสี่สิบเนี่ยสองร้อยหกสิบสี่เท่ากัน นะครับ เนี่ยแต่มันโดนสี่สิบเห็นไหมฮะมันมีมันมีค่าธรรมเนียมเนี่ยที่มันกินเยอะขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะลูกค้าไม่ใช้โค้ดส่งฟรี
この隊員
แล้วที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ไม่ไม่ใช้โค้ดส่งฟรีเนี่ย
邪神マドルク。
มันจะถูกคิดคิดค่าแวตนะไอ้ค่าส่งไอ้ค่า
マドルクは妖魔と老人と
ค่าส่งที่ลูกค้าจ่ายมาสามสิบแปดเนี่ยมันจะถูกเอามาคิดเป็นแวตด้วย
レジェンドラ自粛に対す
กับร้าน ซึ่ง เอาจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกค่าส่งเนี่ยร้านไม่ได้อะไรเลยนะ มันมีค่าส่งเข้ามาแต่ ช็อประบบ Shopee
無慈悲な邪神の行いの前に
จะเอามารวมแล้วมาคิดแวต ซึ่งซึ่งมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันมันมันไม่ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าค่าส่งอ่ะสุดท้ายแล้วมันเวลามันส่งสำเร็จแล้วถ้าค่าส่งมันถูกต้องมันจะโดนหักเป็นศูนย์ก็คือร้านไม่ได้อะไรสักบาทนะเนี่ยเนี่ยหน้าสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับค่าค่าส่งถูกต้องนะ
人々に成し得たのは祈るだけである。そして祈りの声は奇跡へと。清流ハースガルドが
มันจะเป็นศูนย์หมดเลย
邪神の行く手を阻んだのである。
เนี่ย นะครับมันจะหักแล้วเป็นศูนย์หมดเลยทุกออเดอร์เลยนะครับ
清流と邪神との戦いは
เนี่ย นะ
勝てること
ลูกค้าที่สั่งประจำที่จ่ายค่าส่งอะไรมาก็ใช่นะพอเวลามาส่งสำเร็จแล้วมันกลายจะกลายเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ นะแต่ถ้าเกิดเนี่ยที่บอกถ้าถ้าลูกค้า <coughs> ถ้ามันยังอยู่ในลากกำลังรอจัดส่งอยู่ มันจะขึ้นไง แล้วมันก็จะคิดค่าธรรมเนียมเออ
邪神を己の
คิดแวตไปด้วยไปอยู่ในค่าธรรมเนียมนะเนี่ยมันจะขึ้น
につかせ
นะครับผมนึกออกมันเล่นมันก็คือถูกคิดแวตมันก็เลยกลายเป็นสี่สิบบาทนะแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยอย่างรายนี้ที่ผมบอก
八人の英雄
ราคาของเท่ากันแต่ลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีมา เนี่ยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะไม่คิดแวตเพราะว่ามันไม่มีค่าส่งเข้ามาให้ร้านเนี่ยมันก็จะคิดมันก็จะคูณคูณคูณค่าธรรมเนียมออกมามันจะได้แค่สามสิบแปดนะครับคืออย่างที่บอกมันเอามันก็เอาค่าส่งไปบวกด้วยแล้วมันก็คิดแวตขึ้นมามันเลยกลายเป็นสี่สิบบาทนะเนี่ยตรงเนี้ยผมเลยอยากสนับสนุนให้ใช้โค้ดส่งฟรีมานะครับมันจะได้แต่จริงๆตรงเนี้ยร้านก็อย่างอย่างอย่างว่ามันถูกคิดเป็นแวต อ่ามูลค่ารวมที่ต่อต่อเสียภาษีต่อปีมันก็ มันก็จะมีนะแต่ทางนี้บอกมันคิดแวตแล้วมันก็ยื่นให้ส่งให้เอสัมภากรนะนะแต่เอาจริงๆมันที่บอกร้านไม่ได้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 ค่าส่งตรงนี้เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันหักค่าส่งไปมันก็เป็นศูนย์นะร้านก็มันก็ไม่ได้ให้ร้านสักบาทอะไรเลยนะครับแต่มันมันเอามันคิดแวตถ้าลูกค้าจ่ายค่าส่งอ่ะมันเอามาคิดเป็นแวตเข้าเข้าเข้ามาที่ร้านแล้วก็เนี่ยมันก็โดนค่าธรรมเนียมเพิ่มเนี่ยมันจะโดนตรงเนี้ย นะครับแต่เอาจริงๆที่บอกโดนค่าธรรมเนียมเพิ่มมันก็ร้านก็ผมก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่ แต่ที่เสียประโยชน์คือลูกค้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาผมจะหักกล่องแถมเนี่ย ผมจะหักจากกำไรอะไรทั้งหมดไอ้ต้นทุนอะไรทั้งหมดแล้วแล้วแล้วมันเหลือกำไรส่วนเกินเนี่ยผมถึงแถมเป็นกล่องให้ลูกค้านะครับอ่าอย่างเนี่ย ลูกค้ารายแรกนะครับสองหกสี่ค่าธรรมเนียมผมโดนสี่สิบนะ นะครับแล้วก็ค่าของจริงๆผมเนี่ยค่าของจริงๆผมต้องการแผ่นละห้าสิบบาทสี่แผ่นก็คือสองร้อยนะครับห้าสิบบาทนี่คือหมายถึงว่าใส่ซองไปก่อนนะฮะแผ่นละห้าสิบบาทสองร้อยนะ เนี่ยแล้วก็จ่ายค่าส่งอีกนะครับจ่ายค่ากล่องพัสดุที่จะแพ็คส่งอีกใบละห้าบาทนะครับเนี่ยอย่างลูกค้ารายเนี้ยมันเหลือกำไรส่วนเกินอยู่สิบเก้าบาทนะสิบเก้าบาทผมก็เลยให้กล่องได้แค่สองกล่องนะครับนะ ส่วนอีกรายหนึ่ง ค่าค่าธรรมเนียมมันโดนหักแค่สามสิบแปดนะครับมันจะต่างอย่างนี้นี่สามสิบแปด นะครับเนี่ยมันก็เลยจะทำให้กำไรส่วนเกินผมเหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกถ้าลูกค้าเออใช้โค้ดใช้อะไรมาครบนะลูกค้ารายนี้ก็คืออย่างที่บอกใช้ทั้งส่งฟรีทั้งส่วนลดมานะครับ ยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยผมปัดให้เลยนะครับปัดให้เป็นสามกล่องเลย นะครับแต่สิบเก้าบาทผมไม่ปัดให้นะผมให้แค่สองเนี่ยถึงบอกของแถมลูกค้าจะได้ต่างกันนะฮะเนี่ยถึงบอกมันเป็นประโยชน์เนี่ยเรื่องค่าธรรมเนียมมันถูกเงินมันเหลือเยอะเหลือเยอะผมให้เยอะ นะครับอย่างอันแต่ละอันเนี้ยมันเหลือแค่สิบเก้าบาทผมให้แค่สองลูกค้าไม่ยอมใช้โค้ดแล้วผมก็ ทักไปแล้วนะ บอกว่าให้ใช้โค้ด โค้ดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ทักนะรายนี้ผมทักแล้วด้วยนะ
は、
บอกว่าเออ
お乳。
ใช้โค้ดส่งฟรีได้ลูกค้าก็ไม่ใช้เนี่ยนะครับนะ
年老いた岡田は信じられ
ก็ไม่ให้นะครับนะก็ให้ให้ได้ให้ได้ตามที่
時同じくソルダートが兵を挙げ、
ที่เงินมันเหลือนะครับสิบเก้าบาท
大
นะ แล้วเอาจริงๆสิบเก้าบาทเนี่ยจริง
あるいはソルダートが何らかの手段を使って。
ๆ อ่า ถ้าผมเป็นจริงๆอ่ะค่ากล่องมันใบละสิบเอ็ดบาทด้วยซ้ำนะครับสองใบเนี่ยผมให้ไปมันยี่สิบสองบาทแล้วนะครับ แต่ที่บอกกำไรสุดเกินมันเหลือแค่สิบเก้านะ ผมก็ถือว่าปัดให้แล้วนะ
落ち何もっとも
นะครับ นะ
カッパもはや味方。
แต่อีกรายหนึ่งอ่ะยี่สิบเอ็ดเออแล้วใช้โค้ดครบ
お願い出雲にももしもこの願いが聞き届けられないのなら、わ、味方
อะไรเนี่ยผมปัดให้เป็นสามกล่องไปเลยนะ นะ
よ
ですよ、わ、
ま、
み、
うん、久しぶりに十兵衛たち。
นะครับ ก็คืออยากให้ลูก ก็ตรงนี้มันก็อย่างที่บอกเป็นเหมือนความใส่ใจลูกค้าก็อย่างที่บอกรายนี้ผมก็ทักแล้วบอกว่า
ボンドビオ帝国のボルド
โค้ดส่งฟรีใช้ได้กับโค้ดโค้ดส่วนลดใช้ได้สองโค้ดพร้อมกันเลย
我
นะครับ
味方味方。
ใช้ได้สองโค้ดพร้อมกันลูกค้าก็ใช้แต่ส่วนลดมาอย่างเดียวนะแล้วส่งลูกค้าก็ไปจ่ายค่าส่ง ถ้าลูกค้าจะใช้ใช้โค้ดจ่ายส่งฟรีก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าส่งก็ประหยัดไปอีกสามสิบแปดนะครับเนี่ยผมรู้บอกนะ แล้วก็อย่างที่บอกทางผมก็มีเงินเหลือให้ลูกค้าคืนให้ลูกค้าเยอะขึ้นนะผมก็ให้ก่อนแล้วก็เหมือนกับการเนี่ยสนับสนุนร้านอ่ะเหมือนกับอ่ะถ้าลูกค้าใช้โค้ดใช้อะไรเนี่ยมันก็ถูกของลูกค้านะได้หมายถึงว่าจ่ายจ่ายราคาถูกของลูกค้า แล้วก็เหมือนกับช่วยทางร้านนะผมอ่ะก็อย่างที่บอกช่วยช่วยนิดนึงในเรื่องของของของการที่ มันไม่ต้องไปเสียภาษีไอ้จากค่าส่งอ่ะไอ้สามสิบแปดมันก็มาคิดเป็นแวตเนี่ยแล้วมันโดนต้องสองบาทนะครับ ที่ลูกค้าจ่ายมาน่ะนะ มันก็โดนเพิ่มเห็นไหมมันต่างกันกับอีกรายหนึ่งลูกค้าไม่ไม่ต้องจ่ายค่าส่งแวตแวตอะไรที่มันคำนวณในค่าธรรมเนียม มันก็ถูกกว่ามันก็กลายเป็นสามสิบแปดบาท แต่ถ้าลูกค้าจ่ายค่าส่งปุ๊บมันกลายเป็นสี่สิบมันขึ้นมาสองบาทเลยนะมันมันคูณถูกคูณถูกคูณเอาไปคิดแวตนะครับ นะ แล้วทั้งทั้งที่มัน ร้านก็ไม่ได้ด้วย เงินก็ไม่ได้ด้วยแต่มันเอาไปคิดเนี่ย ผมก็มีร้านหลายๆร้านหลายๆร้านในที่ขายใน Shopee ร้องเรียนอยู่ว่าเอ้าในเมื่อคุณไม่ได้ให้ค่าส่งร้านเลยสักบาทเนี่ย แต่ลูกค้าจ่ายค่าส่งมาใช่แล้วคุณก็หักออกไปอ่ะแล้วจะมาคิดแวตได้ไงอ่ะนะก็มีหลายๆร้านโวยอยู่เรื่องเนี้ย คุณจะเอาเอาแวตมาคิดได้ไงอ่ะกลายเป็นโยนโยนภาระให้ร้านนะ เพราะว่าแพลตฟอร์มอื่นไม่เป็นนะ เท่าที่ผม ดูกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าอะไร แพลตฟอร์ม TikTok แพลตฟอร์ม Lazada ไม่เป็นนะ ไอไอ Shopee เนี่ยจะเป็นนะ ถ้าลูกค้าจ่ายค่าส่งปุ๊บ มันถูกเอาค่าส่งมาคิด คิดเป็น แวต ด้วย นะ เออ แล้วร้านก็ไม่ได้ไม่ได้แล้วมาคิดทำไมอ่ะ ผมก็เลยไม่อยากให้มันมีไงอยากให้เออเอาออกไปเอาค่าส่งออกไปก็คืออยากให้ลูกค้าช่วยเหลือตรงนี้นิดนึงนะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มันก็มีผลเนาะค่าส่งคือถ้ามัน มัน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 ถึงยอดอ่ะมันก็จะโดน โดนเรียกเก็บภาษีเนาะเออผมก็เลยไม่อยากให้มันถึงทั้งทั้งที่โหวต ไม่อยากให้ถึงเพราะว่ามันไม่ได้รายได้ตรงนั้นอยู่แล้วอ่ะนะ เออรายได้ตรงนั้นก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วจะมาคิดทำไมอ่ะ ก็เลยยังไม่อยากให้ถึงก็เลยเหมือนกับที่บอกพยายามทำวิดีโอโปรโมทนะบอกให้ลูกค้าสามารถใช้โค้ดส่งฟรีคู่กับโค้ดคุ้มได้สองโค้ดพร้อมกันตอนนี้นะครับแล้วไหนค่าธรรมเนียมมันจะขึ้นอีกนะลูกค้าก็ต้องพยายามใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะให้มันประหยัดที่สุด นะครับผมก็พยายามโปรโมทอยู่ในช่องวิดีโอของร้านนะว่าเอออยากให้ใช้ใช้ใช้ก็คือตรงนี้มันก็เหมือนกับความใส่ใจของลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าเหมือนกับติดตามผมร้านผมเออแล้วอยากจะซื้อแผ่นเกมร้านผมอย่างเงี้ย ก็เออติดตามแล้วรู้ใช้มาก็คือผมผมก็คิดว่าใช้เพราะว่าลูกค้าติดตามร้านผมอ่าผมก็อย่างที่บอกก็มีก็มีโบนัสให้นะครับก็ให้กล่องเพิ่มไปเนาะ นะแต่รายนี้ทั้งบอกทั้งอะไรไปแล้วก็ไม่ใช้นะไม่ใช้ผมก็ไม่ให้ได้เท่าที่ให้ได้นะก็คือให้ได้แค่สองกล่องแต่อีกรายหนึ่งสั่งมาสี่แผ่นเท่ากันผมให้สามเลย นะ นะครับ นะก็ถ้าอยากลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ความคุ้มค่าตรงนี้ก็ใช้มาเหอะนะฮะเนี่ยอย่างที่บอกผมก็ ใจป้ำแถมให้ไปนะครับนะ เนาะ อืมอันนี้นะครับนี่นะ เดี๋ยวผมต้องทำอีกลายหนึ่งแล้วผมต้องไปทำงานด้วยนะ นะครับก็ต้องเวลานิดนึง เดี๋ยวต้องทำอีกคลิปหนึ่งด้วย แล้ววันนี้ต้องไปทำงานด้วย นะต้องปิดงานเร็วนิดนึง แล้วงานเนี่ยเยอะอยู่ก็เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งมีอีกสองลายนะครับลูกค้าค้างอยู่อีกสองลายก็ลูกค้าทั้งสองลายก็โอเคอยู่น่ารักทั้งคู่เลยนะ ก็มีแค่ลายเนี้ยที่ไม่ยอมใช้ส่งฟรีแต่ก็ยังใช้โค้ดคุ้มนะ ก็เดี๋ยวสิบห้ากันยายนนี้มันก็ขึ้นอีกค่าธรรมเนียมขึ้นอีกเนี่ยแล้วถึงบอกค่าธรรมเนียมมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วลูกค้าจ่ายค่าส่งทำไมแล้วโค้ดมันก็ให้นะให้ใช้ฟรีเก้าเก้าสิบเก้าใบนะอีกอย่างนึงที่ผมเสียดายเนี่ยที่ถึงบอกทำไมลูกค้าไม่ใช้ส่งฟรี มันแจกเดือนนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับลูกค้าวิธีเก็บโค้ดส่งฟรีนะครับบางคนไม่รู้คือมันต้องเก็บก่อนทีนึงในแต่ละเดือนนะครับเข้าแอป Shopee นะครับบางคนเข้ามามันจะชอบไปหน้าวิดีโอตัวนี้
ใครที่ชอบกางเกงยีนผ้า
หน้าตรงกลางตรงนี้ให้เรากดมาที่หน้าแรกก่อนนะครับแต่ถ้าเข้ามาถึงมันเป็นหน้าแรกอยู่แล้วก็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 อยู่หน้านี้เลยนะครับ
ต้อง
นะอันนี้ผมบอกไว้ว่าบางบางแอปบางคนมันจะเข้าวิดีโอไว้นะครับนะเหมือนกับ TikTok เลยนะ TikTok แต่เครื่องนี้ไม่มี เครื่องนี้มัน จะมีเครื่องหนึ่งผมเข้า TikTok ปุ๊บมันก็เข้าหน้าวิดีโอของ TikTok ประจำเลยมันตั้งไว้เองไงนะครับเนี่ยแล้วก็กดมาที่รูปลูกเขียวตัวนี้ นะครับแล้วก็นี่ นี่เลยโค้ดตัวนี้เลยเนี่ยตัวแรกเลยเนี่ยมันให้เก้าสิบเก้าใบเอาไปใช้ทั้งได้ทั้งเดือนนะครับให้เก้าสิบเก้าใบเลยส่งฟรีส่งฟรีได้เก้าสิบเก้าครั้งเลยใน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 ตลอดเดือนเท่ากับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยสามสิบวันกันยายนเนี้ยสามสิบวันนะครับมันให้เก้าสิบเก้าใบคุณคุณกดซื้อกระจายเลยนะวันหนึ่งกดซื้อสามออเดอร์ยังได้เลยสามออเดอร์ยังแค่เก้าสิบใบเองนะ กดเก้าอ่าสามออเดอร์ต่อวันน่ะซื้อแบบ วันหนึ่งทุกซื้อทุกวันแล้ววันหนึ่งสามออเดอร์ โค้ดยังเหลือเลยเนี่ยผมถึงบอกมันให้ขนาดนี้แล้วทำไมลูกค้าไม่ใช้ไม่ไม่ไม่เอามาใช้นะผมถึงบอกเสียดาย นะครับแล้วก็ร้านผมก็อุตส่าห์เข้าที่บอกเข้ายอมเข้าค่าธรรมเนียมเสียเยอะเสียอะไรเข้าร่วมนะเพื่อให้ลูกค้าใช้ได้ เนี่ยทำไมไม่ใช้เนี่ยผมนึกว่านะ นะ แต่เนี่ยที่ถึงบอกมันต้องกดเก็บโค้ดก่อนถ้ายังไม่ได้เก็บเนี่ยมันจะเป็นคำว่าเก็บอย่างนี้นะครับเราก็กดเก็บทีนึงมันก็จะเป็นเก็บอย่างเงี้ยเขียนสีเขียวๆตรงนี้อันนี้ผมเก็บแล้วไงมันก็เลยเป็นคำว่าใช้โค้ดเนี่ยพอเก็บแล้วมันก็จะเป็นคำว่าใช้โค้ดเห็นไหม แล้วก็รู้สึกวันนี้มีมีมีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวส่วนลดเพราะว่าที่บอกลูกค้าใช้มาอย่างลูกค้ารายนี้ไม่ไม่ไม่ใช้ส่งฟรีแต่ก็ยังใช้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายนี้ก็ใช่นะก็ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย สองหกสี่เอาสี่ห้าอ๋อนี่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่จะใช้แต่ใช้ส่วนลดไอ้ส่งฟรีกับส่วนลดส่วนลดอันนี้สองหกสี่ลดไปสี่ห้านะไม่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหละเพราะถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องห้า ห้าสามแบบรายนี้ นะครับส่วนรายนี้ก็ซื้อสองแผ่นนะครับเนี่ยซื้อสองแผ่นมาก็ ใช้ทั้งส่งฟรีนี่นะครับค่าส่งไม่ต้องไปจ่ายจ่ายศูนย์นะครับแล้วก็ voucher ลดอีกยี่สิบหกบาทอันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยี่สิบหกเนี่ย อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะแต่ทำไมอันนี้ไม่ปัดเศษวะหนึ่งร้อยสามสิบสองมันก็จะต้องเป็นสองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบสี่มันต้องปัดเศษสตางค์ให้เป็น ยี่สิบเจ็ดบาทดิ อย่างวันก่อนลูกค้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองอะไรมันยังปัดเศษให้เลยอ่ะ เออมันยังปัดเศษไอ้ยี่สิบไอ้ยี่สิบสตางค์หรือสิบสตางค์เองมันยังปัดให้เลยเป็นบาทหนึ่งเลย ที่วันก่อนผมดูอยู่ทำไมรายนี้ไม่ปัดวะ เออ มันสองร้อยหกสิบสี่มันสองสองยี่สิบหกบาทสี่สิบสตางค์มันก็น่าจะปัดเป็นยี่สิบเจ็ดบาทมันปัดลงกลายเป็นยี่สิบหกถ้วนอย่างครั้งที่แล้วลูกค้าอยู่รายหนึ่งอะรู้สึกจะร้อยสามสิบเอ็ดมั้ง นะร้อยสามสิบเอ็ดแล้วใช้โค้ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ นะมันก็จะลดสิบสามบาทสิบสตางค์มันปัดให้เป็นสิบสี่บาทเออไอ้สิบสตางค์ที่ที่มันเกินมามันก็ปัดไปให้เป็นสิบสี่บาท พอดีเขาซื้อแผ่นหนึ่งหกสิบห้ามั้งแผ่นหนึ่งหกสิบหก นะมันก็เลยไปเป็นร้อยสามเอ็ดเออครั้งที่แล้ว แล้วก็ใช้โค้ดสิบเปอร์เซ็นต์มา มันก็ลดได้สิบสี่บาทเลยนะ แต่ทำไมอันนี้มัน มันไม่ปัดวะ ก็งงไม่รู้มันคิดยังไงแต่ส่วนใหญ่จะปัดให้นะเท่าที่ผมดูอย่างที่ลูกค้าอีกรายหนึ่งอะที่บอกซื้อสองร้อยหกสิบสี่อะ ถ้าเท่าตัวหนึ่งก็ห้าร้อยยี่สิบแปดถูกไหมอ่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะสองร้อยหกสิบสี่มันได้ห้าร้อยยี่สิบแปดก็คือ ห้าสิบสองจุดแปด ห้าสิบสองจุดแปด มันก็ปัดให้เป็นห้าสิบสามบาทนะที่ที่กี้ที่ผมให้ให้ดูนะมันก็ปัดให้ ห้าสิบสองจุดแปด อืม อีกรายเดี๋ยว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัดให้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดดูแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ลดไปสี่สิบห้าบาทอะ สองร้อยหกสิบสี่แล้วลดสี่สิบห้าบาทมันเท่าไหร่นะสี่สิบห้าจากสองร้อยหกสิบสี่อ๋อโค้ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออมันเดี๋ยวนี้มันมีโค้ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มานะก็ลองคูณก็ได้สองร้อยหกสิบสี่ใช้โค้ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เนี่ยมันได้ สี่สิบสี่จุดแปดแปด มันก็ปัดให้เป็นสี่สิบห้าบาทลดสี่สิบห้าบาท เออเนี่ยก็ปัดให้แล้วทำไมลายนั้นมันไม่ปัดวะ อืมนะครับ อ๋อแล้วก็มีลูกค้ามีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเครื่องเพลย์หนึ่งอีกนะจริงๆ ไอ้ปัญหาเนี้ยมันมันไม่น่าจะมีนะมันไม่น่าจะมี เออเข้าเข้าใจผิดนะนะครับ อ่าลูกค้ารายไหนเอ่ยเดี๋ยวผมมาดูนิดนึง
ようこそエターナルウィングスへ。
อื ม คนนี้ป่ะ อ๋อเนี่ยใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวผม เข้าเกมก่อน
お買い上げありがとうございます。モードセレクト。フリーバトルモードだぜ。
อ่ะเลือก machine เลือกรถนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเลือกสนามด้วย อ่าคนนี้แล้วกันนะ
祖国の名誉にかけて。
ไม่เคย ไม่เคยได้เลือก อ่ะเดี๋ยวไปเลือกสนามด้วย
どれにする？
setting มันเซตไม่ได้มันไม่มันไม่มีอะไรเราไม่ได้โหลด save ไงนะครับมันก็มีแต่ชิ้นเริ่มต้น ไอ้มีน้ำแข็งด้วยไอ้ Japan Cup อะไรเนี่ยสวยดิ ผมดูตรงนี้นะผมไม่ได้ดูรูปสนาม เห็นไหมเป็นสนาม Japan Cup อ่ะเลือกละไปเลยสตาร์ท กล้องไม่โฟกัสอ่ะกดนิดนึง ปรับมุมมองด้วย เก็บแปลนครับ อ้าวเฮ้ยมึน ผิดทาง น้ำมันตี มันมีถอยถอยหลังป่ะ โอ้ยติดว่ะ <laughs> มันมันมีถอยหลังป่ะวะ <laughs> ตีโค้งไม่ขึ้นแล้วมันก็ไปติดอยู่ตรงโค้งไหลไปไหลมา เนี่ยคือลูกค้าไปเข้าใจอย่างเงี้ยเข้าใจผิดนะครับเนี่ยลูกค้าบอกว่า ผมสอบถามเพิ่มเติมครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะแผ่นสามารถเล่นกับเครื่องหัวอ่านแท้ได้ไหมครับ นะผมพอดีหัวอ่านเป็นหัวอ่านแท้นะครับ หัวอ่านแท้ก็คือเป็นหัวอ่านที่มันติดมากับเครื่องเองของโซนี่เลยนะครับมันไม่ได้มีการเปลี่ยนเปลี่ยนออกไป ครับเวลา มา เลย ต้องหัวอ่าน เป็นหัวอ่าน มันก็ หัว ที่อย่าง มันเกี่ยวกับการ แพ้ ถ้าสมมติที่ถ้าหัวอ่านแล้วหัวอ่านสภาพดีอยู่มันแพ้แผ่นนะครับแต่ว่าเริ่ม ต่อให้คุณมีแท้ไปเปิดกับเครื่องมันก็เปิดไม่ขึ้นแผ่นแท้มันก็ไม่น่าเสียถูกไหมฮะมันก็เปิดไม่ขึ้นนะอันนี้คือความเข้าใจนะอันนี้ที่ผมบอกพยายามให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้นี่เลยไม่ได้เกี่ยวว่า ไปเปลี่ยนหัวอ่านแล้วเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้ไม่เกี่ยวนะครับหัวอ่านมันทำหน้าที่อ่านแผ่นอย่างเดียวอ่านดีกับไม่ดีนะครับแค่นั้นเองนะไอสิ่งที่จะทำให้อ่านแผ่นก๊อปปี้ได้คือการแปลงเครื่อง นะครับ ถ้าไม่ได้แปลงเครื่องที่บอกมันเป็นชุดเล่นอ่าชุดชุดแท้ๆมากับเครื่องไม่ได้ไปแปลงอะไรไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรมันมันจะต้องเล่นแผ่นแท้อย่างเดียวนะเครื่องนั้นจะต้องเล่นแผ่นแท้อย่างเดียวเอาแผ่นก๊อปปี้พวกเนี้ยไปเปิดใส่แผ่นปั๊มแผ่นแผ่น write ไปเปิดใส่เล่นไม่ขึ้นเลยมันเปิดไม่ขึ้นเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องมันถอดรหัสไม่ได้เอ้ยมันไม่ใช่เชิงถอดรหัสไม่ได้มัน เครื่องมันตรวจรู้นะครับ นะเครื่องมันรู้มันรู้มันรู้ว่าแผ่นที่ใส่เข้าไปอ่ะ หลักการก็คืออย่างที่บอกเวลามันแปลงเครื่องอะไรเนี่ยอ่านะครับก็คือ ปกติคือเครื่องอ่ะเวลาเราใส่ใส่แผ่นอะไรเข้าไปมันจะรู้นะครับว่ามันแผ่นแผ่นที่เราใส่เข้าไปมันเป็นอะไรอย่างเช่นแผ่นซีดีเพลงเราแผ่นซีดีเพลงไปใส่นะฮะมันก็รู้ว่าเป็นซีดีเพลงมันก็จะเข้าหน้าเมนูอ่านเพลงนะครับเล่นเล่นเพลง นะเนี่ยที่ผมบอกมันมันรู้นะครับ เราเอาแผ่น copy ใส่อ่าแผ่นแท้ใส่เข้าไปมันก็รู้แล้วก็อย่างที่บอกพอมันรู้ว่ามันเป็นเกม Play หนึ่งมันก็เล่นได้มันก็เปิดเล่นได้นะครับแต่พอแผ่น copy เข้าไปปุ๊บมันก็รู้ว่าเป็นแผ่น copy ปุ๊บ มันจะถูก protect มันจะถูกกีดกันนะครับมันก็จะไม่เข้าเกมให้ไม่เล่นให้ นะ นะครับ ก็เราถึงต้องทำการแปลงเครื่องเพื่อให้หลอกเครื่องนะหลอกเครื่องว่าแผ่นที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันเป็นแผ่นแท้นะก็ให้ให้มันเข้ารหัสแก้ protect ออกนะให้มันเข้าไปเล่นเกมได้นั่นนะครับนั่นวิธีการนะ ก็อย่างที่ผมบอกใน Play สองอาจจะเจอประจำเลยเวลา Play สองเครื่อง Play สองเวลามันเปิดแล้วมันแล้วมันไม่ยอมเข้าเกมให้แล้วมันไปเข้าหน้ากล่องแดงอ่ะนะครับกล่องกล่องสีแดงๆหมุนๆน่ะนะก็คืออย่างที่บอกเครื่องมันรู้ว่ามันแผ่นที่เราใส่เข้าไปมันไม่ใช่แผ่นเพไอแผ่นแท้นะครับมันก็ไม่ปลดให้ไงมันก็ไม่เข้าให้นะครับก็ชิปแปลงมันก็จะทำหน้าที่หลอกเครื่องนะครับว่าเออแผ่นที่เราใส่เข้าไปมันเป็นแผ่นแท้แล้วก็ให้มันเข้าเกมให้นั่นนะครับวิธีการของมันคืออย่างนั้น นะ เนาะ ก็ไม่งั้นอย่างพวกเลขเครื่องเล่นวิดีโออ่ะนะอย่างที่ผมบอกใส่แผ่นวีไอแผ่นแผ่นที่มันเป็นแผ่นซีดีเพลงเข้าไปมันก็รู้ว่าเป็นซีดีเพลงนะมันก็เข้าเมนูเล่นซีดีเพลงให้เพลงเพลงให้เราใส่แผ่นที่มันเป็นวิดีโอนะเป็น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 แผ่นวิดีโอเป็นแผ่นหนังอ่ะว่าง่ายๆมันก็รู้ว่าเป็นแผ่นหนังมันก็เข้าโปรแกรมเล่นหนังให้เรานะถ้าเป็นเครื่องพวกเครื่องเล่นก็อย่างบอกเครื่องแต่ละเครื่องหัวอ่านแต่ละอันมันปุ๊บมันมันมันเวลาเราใส่แผ่นอะไรเข้าไปแล้วถ้าหัวอ่านมันไม่ได้เสียมันสามารถอ่านแผ่นได้มันก็จะรู้ว่าแผ่นที่เราใส่เข้าไปมันเป็นอะไรเป็นอะไรนะครับมันมีแค่นี้หน้าที่นั้นเองแต่ถ้าที่บอกหัวอ่านมันเสียมันอ่านแผ่นไม่ได้คุณจะใส่แผ่นอะไรเข้าไปมันก็อ่านไม่ได้มันก็เสียหมดนะเนี่ยผมนี่บอกนะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณมีหัวอ่านแท้แล้วแล้วคุณแล้วคุณมันต้องเล่นแผ่นแท้อะไรแล้วถ้าไปแปลงไปไปไปเปลี่ยนหัวอ่านใหม่แล้วไปไปไปทำให้อ่านแผ่นก๊อปปี้ได้ไม่ใช่นะ นะครับหัวอ่าน หัวอ่านไม่ไอที่ผมบอกงานงานงานจีนมันก็ที่บอกมันมีมันมันทำไว้ทดแทนทดแทนหัวอ่านแท้ที่มันเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมัน โซนี่เขาเลิกผลิตไปตั้งนานแล้วอ่ะนะหัวอ่านแท้โซนี่ไอ้ที่ว่าดั้งเดิมของมันหรืออะไรอ่ะก็ตามนะมันไม่มีแล้วไงมันก็จะเป็นหัวอ่านจีนนะเปลี่ยนมามันก็เพื่อทดแทนให้มันให้หัวอ่านมันอ่านอ่านแผ่นได้แค่นั้นเองนะครับนะแต่แต่คุณถึงคุณจะเปลี่ยนหัวอ่านอ่ะถึงคุณจะมีหัวอ่านแท้เปลี่ยนใหม่ให้มันก็อ่านแผ่นก๊อปปี้ไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้แปลงเครื่องนะอันนี้ผมบอกเนาะน่าจะบอกอย่างเงี้ยน่าจะเข้าใจนะผมถึงบอกจริงๆไอ้พวกนี้มันมันมันไม่น่าจะมีลูกค้าแบบหลงเข้าใจผิดอ่ะนะไม่น่าจะหลงหลงได้เข้าใจผิดนะว่าไปเปลี่ยนหัวอ่านแล้วไปไปอ่านแผ่นแผ่นก๊อปปี้เล่นทำให้เล่นแผ่นก๊อปปี้ได้ไม่ใช่นะมันต้องแปลงที่เครื่องนะครับแปลงระบบที่เครื่องก็คือไปติดชิปเสริมอุปกรณ์เสริมอะไรชิปชิปแปลงเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็ที่บอกไปทำหน้าที่ลัดลัดวงจรหลอกเครื่อง นะไม่งั้นที่บอกใส่แผ่น Copy เข้าไปเครื่องมันก็ตรวจรู้ว่ามันเป็นแผ่น Copy ปุ๊บบางที่ผมบอกบางเครื่องมันก็ฟ้องเลยนะอ่าเนี่ยที่ผมให้ดูอยู่อยู่หลาย ๆ ครั้งนะครับ ถ้าเครื่องมาตรวจเจอว่าเราใส่แผ่น Copy เข้าไปมันมันรู้ว่ามันไม่ใช่แผ่นแท้ปุ๊บมันขึ้นไอ้นี่เลย อยู่ไหนเอ่ย ผมเก็บไว้ไหนวะ เอ๊ะ เออเนี่ยเนี่ยมันจะกากบาทเลย เครื่องมันรู้ จะขึ้นกากบาทห้ามเล่นแบบ นี้ แต่อาการ มันก็ลมแขน ก็จะ ก็เข้า แมงมาแล้วเราเราปี้ไปเปิดมันจะมันจะไม่เกมให้แล้วมันก็จะ แต่ที่บอกบาง จังหวะรู้รู้ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นใน เลย นะจังหวะดู ที่มันก็จะปล่อยเฉยๆอย่างนี้มันไม่อ่านรู้ว่า นะบูไม่เกมค้างอยู่นะ นี้ทำได้พบกันอีกคลิปที่สองนะครับนะโอเคขอบคุณ